สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกับผมกับเหรียญนี้นะครับผมเป็นเหรียญกิ่งไผ่หลวงพ่อเกษมนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมเป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อเกษมเลยนะครับ เป็นเหรียญปีลึกยุคต้นๆนะครับ เหรียญนี้นะครับมีความพิเศษกว่าเหรียญอื่นนะครับเขาเรียกว่าเหรียญบล็อกวงเดือนนะครับผม นี่เห็นไหมครับเส้นวงเดือนเส้นเสี้ยนต่างๆนะครับนี่ของบล็อกวงเดือนนะครับ นี่ด้านข้างนี่ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ อ่านี่ยังพอชัดนะครับเนี่ยบล็อกวงเดือนนี่สวยเลยเลยครับเต็มไม่ผ่านการใช้นะครับ พระพักตร์ด้านหน้าของหลวงพ่อนี่คมชัดลึกมากนะครับ เป็นมิติลงไปเลยในม่านตานะครับผมเป็นมิติลงไปเลยริ้วจีวรต่างๆนี่สวยคมชัดนะครับด้านข้างนะครับขอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับจะมีติ่งเล็กๆอยู่นะครับเป็นจุดสำคัญของรุ่นนี้นะครับที่เขาใช้พิจารณากันนะครับเพื่อนๆเป็นติ่งเล็กๆอยู่นะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับโอ้โหประหลอดนี่แบบ ประหลอดทุ่มๆเลยนะเพื่อนๆผิวเรียบตึงเลยนะครับเนี่ย ผิวเรียบตึงคมชัดมีมิติมากนะครับเนี่ย นะครับเส้นเสี้ยนพื้นเหรียญต่างๆตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งเป็นสันนะครับ ขอบด้านข้างนี่สวยนะครับคมนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับนี่ อ่านี่เหรียญสวัสดีหนึ่งสี่นะครับ จะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอบด้านข้างนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ขอบด้านข้างตัวบนนะครับ มาที่ด้านหน้านะครับเพื่อนๆจะเห็นความคมชัด พื้นเหรียญเนี่ยจะมี เส้นวงเดือนอยู่เห็นไหมครับเขาถึงเรียกว่าล็อกบล็อกวงเดือนนะครับนี่คมๆเห็นไหมครับวิ่งขึ้นไปทั่วพื้นเหรียญรอบเหรียญลงมาเลยนะครับ ตามริ้วจีวรต่างๆก็ยังมีเส้น วงเดือนคมๆอยู่นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่หลวงพ่อเกษมปลุกเสกและเป็นรุ่นนิยมรุ่นหลักอีกหนึ่งรุ่นเลยของหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้นะเพื่อนผิวประหลอดนี่เต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย เอียงนิดนึงก็เห็นแล้วเส้นสายฝนเพราะว่าคมมาก คมชัดมากเส้นสายฝนนะครับ คมชัดมากๆนะครับนี่ผมแทบไม่อยากจะจับเลยนะเหรียญนี้เนี่ยผมกลัวแบบ กลัวผิวจะหายนะครับผมนี่เห็นนะครับ สวยนะครับพื้นเหรียญเรียบตึงไร้รอยกระทบเลยเพื่อนๆนี่มีมิติคมชัดเหรียญรุ่นนี้ผมไม่แปลกใจเลยได้รับความนิยมนะครับ เดี๋ยวผมจะวางใส่ทิชชู่ก่อนอ่ะนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับพื้นเหรียญโอ้โหสวยมากนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าบล็อกวงเดือนนะครับถ้าบล็อกธรรมดาสภาพนี้ก็ยังมีการเช่าหาหลักพันนะครับเพื่อนๆสภาพนี้นะ เต็มเต็มผิวประหลอดอย่างนี้นะแล้วถ้าเป็นบล็อกวงเดือนนี่คือหนึ่งเท่าเลย ของบล็อกปกตินะครับความนิยมนะต่างกันเยอะเพราะว่าบล็อกวงเดือนนี้จะหายาก จำนวนการ จำนวนที่เจอเนี่ยคือน้อยกว่าบล็อกธรรมดา หลายเท่านะครับเลยทำให้เป็นที่นิยม มากๆของนักสะสมถ้าเป็นบล็อกวงเดือนเนี่ย ลงไปปุ๊บนี่หายวับนะครับ เป็นที่นิยมสุดๆอยู่แล้วนะครับของ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เนี่ยผมชอบตรงผิวเนี่ยเต็มดีนะครับประหลอดทุ่มๆแบบเนี้ย เส้นสายฝนวงเดือนคมๆแบบนี้นี่คือที่สุดแล้วครับของการสะสมนะครับ